สวัสดีค่ะพี่น้องอยู่กับช่องอีสานบุก อีกแล้วค่ะ อีกแล้วมื้อนี้ก็เด้พี่น้อง เข้าป่าหาเห็ดมาแบบซุ่มๆนะคะบ่ฮู้ว่ามันสิเกิดบ่จ้ะพี่น้องบ่ฮู้ว่าสิได้บ่มื้อนี้มาลุ้นนำกันเด้อค่ะ พี่น้องจ้าเบิ่งเห็ดไข่จ้าคุณน่ะ
ป๊า ดที่โทที่โทพี่น้องเอ้ย
พี่น้อง ป๊า
ฝนตกหลาย
ดเป็นหมู่คักจ้า มาซุ่มๆเด้อค่ะมื้อนี้บ่คิดว่าสิเกิดหลายปานนี้
หลายคักหลายคักพี่น้อง
พี่ จ้า
หลายคักเน่าคัก
หลายคักเน่าทิ่มก็หลายคักแต่เสียดายคักบัดนี้ค่ะ
เน่าเน่าเน่าก็หลาย
เห็ดไข่พี่ค่ะ เบิ่งทางนี่บัดเนี้ย้
นู นทางน้ำพอก็หลายคัก
พี่น้อง
เสื้อเห็ด
เบิ่งค่ะ
เน่าเหรอ
เห็นตาขาก็มีจ้ะ
นี่เหมือน ไข่ เห็ดที่ออกหลายคักด้วยเนี่ยเจ้า
แม่น
พี่น้องจ้าพี่ นี่
เบิ่งดอกกันยกเบิ่งข้างสิเห็น
กี่ค่ะ
ได้50 บาทเนี่ยข้างสิเห็นน่ะที่มันเน่าน่ะ
นี่จ้ะพี่น้องโอ้ย
เน่าเบิดเพีย
เป็น30ดอกเอารดพี่น้องมัน
อันนี้ เมื่อวานนี่บ่แม่นหน่อยๆเพียเมื่อวานนี่
เน่าเบิดนี่จ้ะ เห็ดไข่
นู่นแม่นเบิดเมื่อวานหลายกว่ามื้อนี้อีก
แม่นค่ะ นี่
เสียดายคักเสียดายคัก
สามดอกพี่น้องนี่จะหัวเป็ดงามๆเลยจ้ะนี่
เสียดายคัก
หลายเมื่อวานนี่แล้วมันเน่าหลาย
เมื่อวานนี่เน่า
ป้าพี่น้องพี่ค่ะนี่ก็แม่นเน่าบักหลาย
เอาเบิ่งกล่องนี่
เต็
เอาเบิ่งกล่องนี่มันเน่า
มเลย พุ่นน่ะ
อันเน่าโอ้ยเมื่อวานนี่ฝนเซอะมันคักคันฝนบ่เซอะก็สิได้อยู่น่ะ
พี่น้อง จ้ะพูนอีก
เอาทายไปน้ำเก็บไปน้ำ
พี่น้องจ้ะ
คุณน่ะดอกงามๆพี่น้อง
โอ้ยเสียดายเห็ดเน่าเบิดเว้ย
พี่จ้ะ เห็ดไข่เลยจ้ะพี่น้องเห็ดไข่ดอกสวยๆเลยจ้ะ
ใครไงซ้ำเนี่ย
จ้ะ
มองนั่นเป็นกองๆได้เป็นตา
พูดอะ ไปเก็บเอาตั้งไว้เอาตาไปเก็บ
นู่น ได้เป็นตามองนั่นนะ
ป้าเน่าทิมเบิดพี่น้อง
เน่า
เป็นตาอีหลีนี่แหล้ว
เมื่อวานนี่
ป้าดพี่ค่ะ อันนี้ก็เน่า ผมก็เน่าพี่ค่ะป้าดตรงนี้เน่าเบิดจ้ะ
เอาเห็ดหนังเห็ดหน้าขาวนี่ไงเอาตาไปใส่ในนั้นน่ะ
ป้าดพี่น้อง
เน่าคักกองเอเล่นี่วะ
เน่าเบิด
ไม่เก็บไม่เก็บ
เมื่อวานนี้บ่ได้ขึ้นจ้ะฝนตก
มันตกแห้งเลยเน่าแห้ง
เต็มพ้นเลยจ้ะมองนี่จ้ะพี่น้องเบิ้งพุ่นนะ ขาวอากลากอยู่จ้ะ พี่อีก พี่จ้ะมีแต่เห็ดไข่ทั้งนั้นเลยพี่น้อง
เก็บบัดนี้
จ้ะเดี๋ยวเก็บให้เบิ่งด้วยจ้ะบัดนี้ เบิ่งค่ะพี่น้องโอ้ยเอาบนอนนี่ได้เป็นตาแล้วค่ะนี่ ป๊าด หลายคักหลายเนี่ย เออ พี่น้อง เน่าก็เป็น20-30ดอกดอกเน่าอ่ะ นี่จ้ะ
มองนั่นไปเบิ่งแล้วหรือต้นนั่นน่ะมี เราเบิ่งเลาะนี่รู้เพียความไกลไปก็เห็น
นี่จ้ะพี่น้อง งามๆเราไปเบิ่งทางพุ่นใกล้ๆอีก ป๊าดพี่น้อง
เมื่อวานนี่ฝนบ่ตกลัดเฮานี่มึง
เมื่อวานนี่หาฝนบ่ตกนี่มองนี่นี่เต็มตาเลยค่ะ ล้นตาก็ว่าได้หลายคักหลายเนี่ย ดอกเน่าก็เด้ นี่จ้ะ เห็ดไข่ พูนอีกพี่น้อง ถึงพุ่นอีก นี่จ้ะอีกอ่ะโอ้ยมึงด้วยล่ะเท่าอ่ะพี่น้อง นี่อันนี้ได้อยู่จ้ะ ป๊าดขาวอากลากพี่น้องจ้ะ เท่าเบิด เบิ่งดูล่ะจังสิพี่น้อง ดอกบางใหญ่เท่าบ่ได้จ้ะเนี่ย ป๊าดเสียดายคัก นี่จ้ะ เบิ่งดูล่ะจ้ะพี่น้องเน่าทิ่มเบิดแหม ป๊าด พี่ เห็ดไข่จ้ะเน่าทิ่มเบิดเลย ถือฝน ฝนนะพี่น้องเป็นกองๆเลยจ้ะฝน เน่าเบิด นี่อีกจุ่มหนึ่งจ้ะ นี่พี่น้อง เบิ่ง จุ่มนี่จ้ะ เน่าทิ่มเบิดพี่น้องบ่ได้เลย ดูล่ะละลายไปเลยถือฝน นี่แต่เห็ดไข่ทั้งนั้นเลยจ้ะโพ้นนี่ เป็นร้อยดอกจ้ะพี่น้องเอาบ่เว้าโพดอ่ะ นี่ จังเสีย ถือฝนเปื่อยเบิดจ้ะอันนี้ได้บ่เนาะพี่น้องต้องได้อยู่ดอกเอา จ้ะ อันนี้กองไว้จ้ะเดี๋ยวไปเอากระตามาใส่ก่อนพี่น้อง นี่จ้ะพี่น้องเก็บกองไว้ใส่กระตาด้วยค่ะแบบนี้ โอ้ อ๋อดอกนี้คือส่งไปทางเขาเนี่ย ได้อยู่ดอกพี่น้อง
เอานี่เด้อเสื้อเห็ดเด้อ
กองไว้ทางพุ่นก็กองไว้อีกอยู่
แนว
ป้านเห็ดไข่แม่พี่น้องเน่าทิมเบิดค่ะ สั้นเนี่ย ว่าแม่นคนละเครื่องตาพุ่นติพี่น้อง มันมานเนาะเฮาจ้ะมื้อนี้มาว่า มาเลาะเบิ่งเห็ดสั้นเว้ย บ่คิดบ่ฝันว่าสิพ้อพี่น้องเอ้ย นี่จ้ะ เดี๋ยวไปเอาที่กองไว้ทั้งพุ่นอีก เน่าหลายคักสั้นเด่นคนละเครื่องตา นี่จ้ะ กองไว้นี่อีกโอ้มีดอยู่ในกระเป๋ากระเป๋าวางไว้อีกหม่องหนึงพุ่นนะพี่น้องเรียนมาเบิ่งอ่ะ หลายคักหลายเนี่ยหลายยายไปเอารถเว้ย เตรียมพ้นเลยค่ะ ดอกเน่าข้างหลายกว่าดอกดี ส่วนแม่นมื้อวานนี่ฝนบ่ตกห้ำนี่ คัก มื้อวานนี่ก็ว่าที่ขึ้นมาอยู่เด้พี่น้องฝนหักตกคักมาบ่ได้จ้ะส่วนมื้อวานมาพอดีเลยจ้ะ เต็มตา มันหมานเลยเด้อพี่น้องมื้อนี้บัดนี้ เอา เยี่ยมเฮ็ดจ้าพี่น้อง เบิ่งดูล่ะดอกจุ่มๆจนแบนเบิด โอ้แต่เสียดายแท้บัดเนี้ยเอา พี่จ้าหัวเป็ดสวยๆจ้า เน่าเบิดพี่น้องฝนตกถึกจ้าโอ้ยเสียดายค่ะพี่ทั้งพี่อีกจ้า เห็นบ่จ้าพี่น้องหัวเป็ดสวยๆเลย งามคักแม่เห็ดไข่ออกไหมจ้านี่ อันนี้เหยียบแล้วพี่น้องหลายๆ จ้ะใส่กระตานี่ไว้เป็นเชื้อเห็ด นี่จ้ะ งาม
เอาถุงใส่นั่นแล้ว
เน่าอีกแล้วพี่น้องถ้าบ่เน่านี่ได้หลายคักแล้วจ้ะ นี่จ้ะหมูเมื่อกี้นะสามกระตาจ้ะพี่น้อง พากันเก็บหมูซึ่งเพิ่นนะจ้ะ ได้คนละหลายอยู่จ้ะเน่าซะเป็นส่วนมากพี่น้อง ถ้าบ่เน่านี่ได้หลายคัก ได้เห็ดเน่าหลายกว่าเห็ดดี นี่จ้ะนี่มีแต่ดอกงามๆเลยจ้ะเห็ดไข่ เขียวหัวเป็ด รุ่นน้ำกันเด้อจ้ะพี่น้องเมื่อนี้ ที่เข้าป่าใหม่แล้วจ้ะ มาแบบซุ่มๆมันๆเด้อจ้ะมื้อนี้ นี่จ้ะพี่น้อง จุ่มเห็ดไข่เหลืองจ้ะ นี่ปะ
โอ้ยฝนถือ
นี่จ้ะพี่น้องเบิ่งดูล่ะ
ถือฝน
ป้าดอกงามจ้ะ
ฝน ดอกหนึ่ง
ฝนซุ่มนั่นเน่าแล้วจ้ะพี่น้อง
ซึ่งมันได้
เห็ดถึกฝนโอ้ยเน่าเบิดจ้ะ
เจ้าซึ่งนี่เละเบิด
เบิ่งนี่จ้ะเละเบิดเลยมีแต่เห็ดไข่แต่เสียดายพี่น้องเนี่ย เละเบิด
มาบนมุมนี่ด้วยเนี่ย โอ้ยเดินวัน เดินวัน ขึ้นมาพี่ก่อน
ดอกนี้ได้อยู่จ้ะ
มันจะไม่ได้เล่นกัน
พี่น้องเดี๋ยวเก็บให้เบิ่งจ้ะ ป๊าดฝนตกถือเห็ดเน่าเบิดจ้ะพี่น้อง แต่เสียดายข้างนี้เห็ดไข่จ้ะ เอาเด็ดเอาพี่น้องนี่จ้ะ
ไปบนฟ้านี่ก่อน ไปวน
จ้ะพี่น้องอีก
นี่หาเก็บต้องพี่
โอ้ยหมูยายไปเอาล้นหักแต่ว่า ได้หมูละดอกสองดอกพี่น้องมันเน่าเบิดจ้ะ ฝนตกถึงอัน
เรียกเลย
นี่จ้ะเห็ดไข่เหลืองสองดอกจ้ะ
อุ้ยเละคักแท้โอ้นั่นดอกนึงเห็นไหม
พี่น้องเห็ดเป็นหมู่เลยจ้ะเน่าเบิด นี่แต่เห็ดไข่ ตาเสียดายให้ นี่จ้ะดอกหนึ่ง ฝนตกคักไร นี่ ได้เยอะจ้ะนี่เห็ดไข่เหลืองจ้ะ จ้ะ ไข่เหลืองจ้ะโอ้ยเน่าเบิดขึ้นละเบิดพี่น้องเบิ่งด้วยล่ะฝนตกคักไร ป้านี่เห็ดไข่เหลืองจ้ะ พี่น้องเบิ่งดอกนี่จ้ะได้ปะเนาะ เห็นเนาเรือโอ้ไปทางเขาคักแล้วพี่น้อง นะ ถ้าหมู่ว่านนี่พอดี ได้ปะเนาะพุ่นนะพาดใหญ่คักใหญ่ๆพุ่นนะพี่น้อง ดอกใหญ่คักจ้ะ นี่ ได้ปะเนาะจ้ะ ใส่กระตาไปก่อนพี่น้อง ได้ปะเนาะเบิ่งด้วยล่ะเถาคักแล้ว นี่จ้ะ นี่จ้ะพี่น้องเห็ดไข่ เน่าเบิดเป็นหมู่เป็นหมู่เน่าเบิดอีหลีเนี่ยพี่น้อง แต่เสียดายคัก นี่จ้ะ เกิดใหม่ๆเลยจ้ะ เห็ดไข่เขียว นี่จ้ะพี่น้อง สามดอกเลย
โอ้นี่ข้าง
เบิ่งทางพี่จ้ะ อุ้ยอันนี้ถือกินแล้วจ้ะ เสียดายค่ะ
โอ้บ้านอย่างตัวที่เป็นนั่นเนาะคือบ่คือกันนี่เนาะ
ได้บ่เนาะ
ว่าบ้านอย่างเสียกัน
โอ้ยฝนตกอ้าวจ้ะพอได้อยู่ดอกจ้ะ ไปพี่น้องเสียดายมัน
อ๋ออยู่พ้นเด้ เดี๋ยว ดอกถึกกัด
ไข่เหลืองจ้ะพี่น้อง เอา นี่จ้ะ ชมเห็ดไข่พี่น้องโอ้ยเห็ดเน่าเบิด เสียดายคัก เอ้ามีดก็เอามาหักบ่ผ่าน จูมงามคักจ้ะพี่น้องเดี๋ยวนี้ สองดอกจ้ะพี่น้อง สามดอกดอกนี่บ่ได้แล้วจ้ะลาขึ้นแล้ว ได้สองดอก อีกดอกหนึ่งจ้ะ นี่จ้ะ ใบไม้ปิดไว้พี่น้องมันเปียก เห็ดไคดอกสวยๆจ้ะเอาไปแก้วพี่น้องเห็ดอันนี้ เขาเกิดมาเพื่อเหมาะสำหรับการเกี่ยว หอมแซ่บจ้ะ นี่จ้ะพี่น้อง ดอกใหญ่เลย เห็ดไข่เขียวจ้ะ
หัวเป็ด
หัวเป็ด
เออ
ดอกใหญ่เลย นี่จ้ะพี่น้อง
นี่ได้ซีกหนึ่งแล้วจ้า
เขียวหัวเป็ด
นี่ได้ซีกหนึ่งกินคือกิน
นี่จ้ะ วางคนรออยู่พี่น้อง มันคือลมอ้อมมันขึ้นล้าจ้ะมันเลย วางคนรอ เขียวหัวเป็ดจ้ะขึ้นลาได้อยู่จ้ะดอกแข็งๆอยู่
ไม่พักแม่
นี่จ้ะพี่น้องเห็ดไข่เหลือง ว่าดอกสองดอกจ้ะพอได้เก็บไปเรื่อยๆพี่น้อง จ้ะ นี่จ้ะ ดอก น้อยๆแต่ก็ได้อยู่ โอ้ บุกป่าอะไรพี่น้อง จ้ะ พี่น้อง นี่จะขึ้นลายกับเน่าเห็ดเด้อ ฝนตกคักโพดจ้ะ ได้บ่น้อดอกนี้ก็ได้ ได้อยู่จ้ะ จะส่งไปทางเขาแน่ละ ได้อยู่ ใส่ตา อ๋อ พี่น้อง นี่จ้ะขึ้นไม่เลย ดอกนี้ โอ้ขึ้นไม่กะลาขึ้นข้างล่างแล้วพี่น้อง จะก็ได้อยู่จ้ะ หอมคัก หอม จ้ะพี่น้อง งามคักงามเนี่ยดอกเป็นไง
ก็ได้
นี่จ้ะ นี่อีกดอกนึงดอกบานป้าด
แม่เอาดอกอ่อน
พี่น้องเบิ่งดอกนี่
ลูกเอาดอก
นี่ ดอกใหญ่เลยพี่น้อง ดอกใหญ่เลย นี่จ้ะอยู่เทิงโพนเลยดอกนี่โอ้แข็งๆอยู่จ้ะ สวยๆพอดอกใดก็มีแต่เฒ่า แต่เปื่อยแต่เน่านี่โอเคจ้ะ จุ่มนึงจ้ะ เขียวหัวเป็ด โอ้ขาขาดไม่ได้ปาดเลยพี่น้อง ขาดจ้ะ นี่จ้ะอีกดอกนึง ใคร
ไหนไหม
นี่จ้ะพี่น้องเบิ่งอันนี้จ้ะ อุ่นไม่ไผ่ พี่น้องหายาก ว่าสั่นปีหนึ่งมีเที่ยหนึ่งคือกันสั่นเบิ่งด้วยล่ะ
เห็นมัน
กินได้บ่ล่ะเดี๋ยวสิกินให้เบิ่งเด้อพี่น้อง
เบิ่งเผื่อ
เอาไปแกง
นี่จ้ะพี่น้อง
ที่นึ่งอำเภอจันทร์
พูดน่ะ โอ้ต้องไปหาเอาล้ำมันเป็นนอไหม
รสชาติ
หอมไม้ไผ่
หอมไม่ไผ่จ้ะเหมือนวุ้นเลย
นั่นน่ะ หนีแล้วด้วยนะ
เหมือนวุ้นจ้ะหอมไม่ไผ่
ยุงอ่ะ
หอมไม่ไผ่พร้อม
เห็นบ่ ดูคน
ลงบ้านแล้วเด้อค่ะพี่น้องวันนี้ กำลังย่างลงบ้านเด้อค่ะ พี่น้อง เดี๋ยวไปสรุปผลงานกันอยู่เถียงนาเนาะค่ะพี่น้อง สานบุกค่ะมื้อนี้
เก็บท่อกันเนาะ
เบิ่งของหนูนุ่นดูค่ะ
ฮอดบ้านแล้วเด้อค่ะพี่น้องนี่เด้อค่ะผลงานของพ่อกับแม่สองคนนี่จ้ะ
โอ้ยเก็บสองคนเลย เจ้าไปใส่เบ็ดเตี้ย
มีแต่เห็ดไข่ล้วนๆนะจ๊ะพี่น้อง
ฮะ
ดอกงามๆนี่จ้ะเห็ดไข่จ้ะเบิ่งของผลงานของนนจ้ะ
โอ้
ก็พอได้อยู่พี่น้องมื้อนี้ก็ได้หมานอยู่จ้ะพอได้กินอยู่จ้ะเห็ดเน่าคักโพดจ้ะถ้าบ่เน่าก็สิพากันได้เต็มตาพุ่นล่ะพี่น้อง
ฮะ เออทุบไปเลยดอกทีเดียวอีกกับปลาเน่าอีกก็เชี่ยว
นี่จ้ะ สำหรับมื้อนี้ลากันไปก่อนเด้อค่ะพี่น้องแม่สิแพ็คเห็ดนะคะบัดนี้เห็ดไข่ร้วนๆมันๆเด้อจ้ะมื้อนี้ เป็นกำลังใจช่องอีสานบุกเด้อค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เด้อพี่น้อง สำหรับมื้อนี้สวัสดีค่ะ